เห็นหน้าเห็นหน้าฉันนั่นอยู่
เห็นเยอะหนึ่ง
เอากันที่อันเสียง
มาสาม
มามาโยโย่
เออมาจับมันได้ได้มีโลกีล่า
สบายดีพี่น้องก็ทุกคนเด้อ
มาจับ
พี่น้อง
พอละพอลานพอเพื่อนแล้วมือ มือ
สันวันดี
มือมืองามยามกับยามดีมือที่เงินละ
สังเกตสอง
แล้วเจ้าขึ้นบ้านกับบ้านหลังใหม่
คนเบิ่งจนตาสวย
หน้าบ่ใส่นี่แต่กระเบื้องสังกะสีมาจะดีเอ็นแป้
แล้วคือเบิ่งสอง
เราเป็นแม่นอนอยู่เป็นสุข
กดไปแล้วอันเดียวกัน
สาธุให้จากลูกถึงครอบครัวแห่งกันอยู่ดีดีแห้งเออจุกผู้ทุกคนสา
จ้า
คำพูดดุลจะได้รอ
ได้เงินใหม่เลยให้มานบ่
เออ
มานเลย
มันแม่แต่งานเต็ม
มัน
เออ มานยัง
มันขู่มัน
มานคู่มันขี้
เฮ้ยแม่ลูกนะป้าเนี่ยยังจิยังยังจิจะให้ลูกมันถูกมัน
หมานแล้วเนาะยังบ่ทันเจ็ดแปดสิบยังคุยจากหมาน
สาวผมดำ
ยินไอ้
อีแม่ถ้าลูกบ่เอาก็มอบให้แม่ว่าอย่างนี้
ปันกันบ่
คันหาได้ก็มอบให้แม่ถ้าลูกบ่เอา
มา
อ่ะให้ให้แม่ก่อนซะจ้ะ
เออ ก่อน
ผูกให้แม่ก่อนให้แม่ผูกให้มึงจังใด
บ่เหลือ
หนึ่งสองสามตกไปชักของมาวิ่งเข็มหัวเจ้า
ร้อย
มันมามามาไก่มาคัดมาขัดไปที่หนักต้นขาดมันขาดที่หนักต้นล้างก็คืออยู่เรื่องของต้นล้างกับแนวขีดบ่มีแนวติดแนวเตะมาไก่
ก็พอก็ว่าไหว
หิวแล้ว
ไหวไหมกับน้องไม่ส้ม
เจ้าคือว่าห้อง
อาจารย์
ไม่ส้มนะไหวไหม
อาจารย์ของอะไร
แมงวันสั่นต่ำแมงวันแมงวัน
นั่นแหละจ้ะ
มาแต่แรกเห็นแต่แพ้มุ่งก็มุ่งลงมา
เออบ้านจับได้
พ่อแม่ที่ถูกเข็มตอมหอ
มึงผูกเขาเป็นพันโพะ
เท้าอาจารย์
พันปลาย
ดาวเจ้าขาว
ผูกพันปลายผม
ผู้ใหญ่ใจดีมันบอกว่า
มันดีแค่บอก
พัน
พันหก
เด้อ หัวจะเบื่อนเขาเรา
อาจารย์ได้
ผู้ใหญ่ใจดี
จะดีผากมาพันหก
จะดีผมประมาณเงินมันดอกมาเงินมันเอง
เงินเท่านั้นหกสิบพัน
นั่งดีดี
ตาแผลรุ่นเลย
เอาหากระจบบ่อีแม่
มามากูกูหลายๆนะมา
หรือสิเอาให้มันได้ผัวให้ได้ดีนี่
คำพูดแล้ว
เบาดาวที่เขามา
มา
มามา
แดง
หนังแหม่มันแทนกันโลก
เอ้ย
คนเบิ่งก็จะสิเลือกเบิ่งสองคนหรือสองเมีย
เป็นไปเป็น
บรรดา
อันนี้ผู้สุขุมเรื่องการดีใจหุ่มหุ่ม
ที่ใส่ไปหนังใจเรื่องกันมันเบิดเท่านี้บอกหนังกัน เบิ่งเสียง
นอกนี่ให้เจดำหนึ่งพัน
สู้เบิดทุกคน
ขอบคุณขอบคุณหลาย
อันนี้ของไก่น้อยเด้อคนเดียวกันหั่นแหละมันให้ไก่น้อยหาร้อย อันนี้คุณป้าทางฝั่งไทยป้าพูนเพิ่นก็ฝากฝากมาผู้แค้นหนึ่งร้อยบาท อันนี้ของเฮาหกสิบพัน
หมื่นหมื่น นี่จะพูดแต่มันตัวสื่อเรื่องหมดเลยจะได้หายเลย
ๆเป็นหกบาท
วายเนี่ยกล้าว่าไปบัด
ป้าละเช้าเนาะ
สาว
วาย
มีแห้งแต่ทีดำเลย
แรกปล่อยออกสื่อไปแล้วเขาลืมฝากมาใหม่ด้วยว่า
ทำได้แบบนี้
ไม่ได้สอและ
ดีใจ
ได้กันให้มา
งานนอกเบิดตู้ขา
มาเฮง แข็งเลย
ดราม่าล่ะพี่น้องพุ่นอยู่ข้างแจน่ะน้องน้องน้อง มันยัง หืม
ยังโอ้ยมาแต่เก่านั่นแหละ
บะหมี่
เอียงมาสู้ได้ไม่ได้เนาะ
ไปสียัง ม่วงบอกคือใบสีใด
อยากนอนนี่
เออหมดบ่
หมดหรือเขียว
ของไปเป็นเจ็บใจแดงเป็นงานแบ่งออกมานะ
ไปดอนเลยกูกูจะผูกเงินดอน
อ่าตัวทหารเอาเลย
อ่า
เรื่องออกมาสามมือจับพันบาทจับพัน
มาปั้นใหญ่
เบิ้งเบิ้ง ไปหนาว
พันกีบเฮ้ยต้องผูกลาย
ย่อ กว่าย่อกว่าผูก
อยู่ดีมีแห้งให้
พยายาม
เย็นและสุขภาพแข็งแรง
ให้มันเบิดแล้ว
เออให้มันเบิดจุแนว
ไว้นอนเปียนอนได้เนาะ
อ๋อ
นอนนอนก็
ทำได้อีแม่กันป้องแต่จะผู้ชาย
สุขภาพแข็งแรงเลยให้มัน
แม่อย่าให้อย่าให้อย่าให้มีเคียงไปป่ะเลย
โดย
แม่ไปทางใดเพิ่นก็มี
โดย
อ่ะปลูกต่อไป
ไป นี่แหละ
คนแก่แหละโอ้ยเก้าอย่างสิบอย่าง
เขาบ่ทันให้
เซียนไปสอยงานอาดัม
แล้วไก่
ไปสอยงานอาดัมเมื่อนี่ก็ได้เมื่อแต่เว้
เอาไปใส่เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ได้นอนไตในตุ่ม
อีเอ้ย
มาไล่
เอาปุ๊บก็ได้เฮ้ยเอ็งลงไปซื้อไข่
ว่ามันมันนอนเลยหรือบอก
บ่เอ็งปุ๊บน่ะเก้าแขนแล้ว
บนเป้าไข่ให้บอก
บ่เอานั่นของเช้าล่ะแม่
เออผูกปลา
อันนี้จะผูกหาแล้ว
เดี๋ยวเอาเลย
ไก่ เราจะผูกให้หาแล้ว
ไป
จะนำไปเบิ่งกูปะโอ้ย กี่ไปเลย
ยังไป
อยู่ดีแม่ให้มัน
อย่าพากันผูกใบใหญ่เลยเด้อสุกูอายได้ แบบเวลากูจกออกมาเลย
เป็นกบเป็นข้าวให้ดอกให้ดงให้ลูกให้หลานนะเรื่องผู้เดียวนี่แดน
แม่นผู้ใหญ่มกนี่เนาะ
คือว่าเรื่องเดียวไม่เงินมันนั่ง
อาซูเจแค่ว่ากูเด้
บ่เจ๊ตวนบ่อันพันว่าอันแม่ยายมั่งอัน
เอ้าป้าเอาด้วยสิ
บ่เจ๊ตวนบ่นะ
จะ
ว่าเลยนะ
มันว่าแบบมาจำไปอยู่ใส่
พันว่าอันกูไปกับอีแม่นะ
เอาว้าย
เจ๊ตวนน่ะพันเนาะบ่เฮาน่ะพันกันกับอีแม่ ย่างน้ำลังกันว่าซั่น
เที่ยวซื่อๆครับ
โอ้ยของเรามาเหลืองัวเนาะ
แต่ก็ว่ากันด้วยมั่งอย่ามาสีดำปากแข็ง
ไก่น้อย
ไปอยู่แล้วมันกับพันชม
เมซ้อนอยู่ใกล้น้อยนะ
ครอบครัวใน
ผูกให้น้อย
ตะหยาดเนาะมันต่ำแฮงมันตกเพียงเลย
น้อย
อามาป้า
ผูกใกล้น้อยนะ
มาเด้อแม่มาอีแม่ผูกแขนเด้อแม่ลูก
อามา
มาผูกแขนกันนะ
มาไว้มาไว้นี่นี่มาเอาไข่นี่
เอาสีสมดอกว่าทำไก่ดอก
มาวันนี้มาที่เขาจะดูให้ดิ
มาเอาเงินนี่
เฮ้ยมา
เอาข้าวข้าวข้าวสีขาวก็ได้
ไปนะแม่คาราแม่มาจะเมื่อไว้
มีผูกบ่
ไงผูกให้พ่อลูกลูกเต้าแล้วนะ
ก่อนมันยาว
ผูกเมื่อโลกไอ้แขนตะไคร้ครับ
จะตอนฉีดไก่
ซ้อนพุก
เออยักก็มาพี่ยักก็มา
เรามันเน่าด้วย
ยักก็มาให้แม่ใหญ่ผูกแขนให้ยะมา
ให้แม่ใหญ่และยักษ์มา
ข้าวเหนียวกับหอม
ยักไป
กิเลสมันหอมไปยัง
แม่พาไป เออนั่งนั่งนั่ง
ต่อไข่
ไข่ใส่
แขนให้ลูก
ยังตัดบ่ขาดสมอง
ครับ
คอยมาคอยห้อง
เยื่อย
ยินบ่คอยมาคอยห้องเลยบ่ตีงเลย
ดูมันนอนเลย
เลยเก่าแล้วสองแขนแล้ว
เยื่อยนอนเลยได้
บ่บ่ตีงคอยมาบ่ตีง
วิ่งเมื่อยไม่ผ่านเลย
มันที่สามบอกอี
ยังเอื่อยนอนเลย
มันนอนอยู่ในสาย
เมื่อยอะมันตายกันมันมาอยู่บ้านอาจารย์ปู่
ตูบหน่อย
ตายแล้วแก่ไม่ถูกบ่ ได้ยุจ้ะ
บ้านพ่อบ้านแม่บ้านกูแหละ
หนึ่งสองสามสี่
แล้วว่าแก่ลงไปทางหมอ แก่ไปยังอาจารย์ยาจืด
บ้านพ่อบ้านแม่มัน
ผ่านบ้านผ่านเมือง
เสียงัวกับยามันบ่ได้ชอบ
ให้สมหวังถึงเรือนหลังใหม่ได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวมึงเอาแต่แท้
เออ เอาไข่ใส่ให้
ปวดไข่นะ
ของเพื่อผู้ชาย
แต่อย่างที่ไข่อยู่ใช่
ได้จากเมื่อวาน
ที่กำมาลูกนะ
ไปไก่เบิ้ลเด้อไปบวชไก่เบิ้ลเด้อ
เด็กเอามา
ได้ไข่แล้วไม่ถูกกินแล้ว
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
ตั้งแต่หัวเขาก่อน
เออเอ้ย ใหญ่ผูกแขนใส่คนจะมาผูกแขนขวาคนจะอยู่ จะอย่าขาหมูแก้มที่กินกับพี่จะหาเรื่องที่จะได้ ขึ้นมาได้ทองเก่าเก่าเจ็ดปี
ไอ้ชิมาจะไปยิกยิกยิกบ่ได้เด้บ่ได้เด้
เจ้าบวชเรียนเทียน
เห็นว่า
มันมีเมนูพิเศษอยู่ว่าในนี่บ่มันเห็นหรือบ่
วินมีบริการ
อ่ามีบริการให้บริการลงก่อน
เจ้าอย่ามุนเงินตอง
อันนี้ก็สิเป็นดาว ติ๊กต็อกก็ได้ดีมีบริการ
ใส่แก้วผูกแล้วจะเล่น
อีเอ้ยให้มึงนอนอยู่หันเด้อแม่มึงบ่อายบ้านอายเมือง
แม่ก็พอแล้วแม่
ให้มึงนอนอยู่หันแล้ว
แค่ไหน
โอ้ย
ว่าเรื่องได้กับมวนว่าไปตา
โอ้ยพูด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 
สองสามเสียว่านกที่ขอเป็นสองสามเสียหกตกประสาทขอมาเวียนขึ้นมาเสามันมาขอบนมาเยี่ยงคนที่กวดเจ้าใจมือเยี่ยงคือแก้วคือแหวนเป็นผูกมือแหวนมือ
เกี่ยวยาวนอนเลย
เงินหลักในบ้านโอ้ยทองต้องเสาต้องมองใส่ไปเป็นทาง
มาซักผ้าแขนแล้วน้อย
โอ้ย
ป้าลง
ไปว่าเป็น
บ่ปลาดุกไม่พอเขาเนี่ยทำสติ
นอนนะแม่ โยมา
หมดโลนะ ปลา หาหกโตเอิ้นกินเถอะมาเลยอย่างคนตกแล้ว
ไปคุณต่อได้เนาะ
สีเจ้าเหลือมดังไหม
มือ มือบอกเขาเจ้า
เขาเลี้ยงกินเจ้าคนละขวด
บอกเมียให้ไปซองมือแน่ส่งจนเราเสียซื่อ
เจ้าขึ้นมาไก่สุ่มขึ้นมาเด้อขอหมอขอหมอขอหมอ
เก้าคนไปลงลงเช็ค
มาเสียแล้วนะ
ผูกแขน
มาเสีย
แคนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาผูกมานั่งแคทนี่
พี่
เอามาให้ปลา
เอาใส่ประดำเด้อใส่กันประดำเด้อ ไปไป
มันจะไม่ไข่
ใส่ไปใส่ได้แล้ว
ไข่
บอกว่าผูกแรกว่านะผูกแรกแรกว่า หนึ่งสองสาม
ได้
บ่อนมันมาเลี้ยงคนกวดเอาไว้ใส่
บริการเข้าเลยไข่ไข่
เงินเลยผู้ชม
ยับกล่องหันเกือบสั่น
ได้
ประสมันประสมบริการครับ
ดาวเป็นบริการตะกี้แล้วถ่ายผมมาถ่ายแต่ตาเจ้ามึงถ่ายยังดาวมารีเบิกเพชรตะเวิร์กนะเจ้าอื่นกับบุเห็น
นายใหญ่ได้แห่งเต็กบ่
บริการมือไม่
จ้องกระตา
เป็นมือกล้องบ่ได้
มึงถ่ายให้มันเห็นกูได้เด้อรถมาจี้อ่ะแต่เจ้า
เจ้าคายขึ้นมาได้ของเก่า
คืนนี้ขึ้นมาเอายาอีกซอง ซองแพง
เป็นวัด
มาได้ท่องเป่าให้เจ้าเหล่าพื้นชาวบ้านคือแม่เด้อ
เจ้าที่อายุ ในเงินในชาติลูก
ให้เจ้าเหล่าพื้นชาวบ้านเก่งๆคือแม่เด้อ
แล้วชาวบ้านคือแม่หรือเปล่า เบิดผูกผูกก็บอก
เบิ้ลแล้วแม่เอ้ย
ยักษ์มา
โอ้ได้เบิ่งมหมูแล้วเดิมยังจอง
ไปถามชิบช้องพ่อบอก
อย่ามาเฮ้ยเจดามเอ๊ะถูกขันเฮ้ย
เออ
อันนี้ประดำเด้อคำคุณ